เรื่องของเพื่อนบ้านนะคะอยู่ใกล้กันแล้วก็มีปัญหาต่างๆนานาก็พูดตรงๆนะจะเห็นการเหมือนกับแกล้งกันด้วยหลายๆอย่างนะ
อืม
อันนี้ท่านผู้ชมเคยเจอมาก่อนไหมคะผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเขาถูกเพื่อนบ้านแกล้งด้วยการเอาน้ำมันมาราดที่ต้นไม้ของเขาซึ่งตั้งใจปลูกมาเป็นเวลา10 ปีจนเป็นอย่างนี้ค่ะ คือยืนยันว่านี่เป็นน้ำมันแล้วไม่พอนะคะเอาน้ำมันมาราดตอนเช้ามืดพอตอนสายๆเอาน้ำมาราดน้ำเปล่ามาราดเหมือนกับพยายามกลบเกลื่อนหลักฐานเธอก็เลยจับได้เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ถูกกันทำไมมายืนรดน้ำต้นไม้ให้เธอ หวังดีมารดน้ำต้นไม้ให้อย่างเงี้ยเหรอเอะใจมาดูโอ้โหนี่มันน้ำมันชัดๆจุดเริ่มต้นจากเรื่องนี้นะคะเปิดประเด็นโดยลูกสาวของเจ้าของบ้านและเจ้าของต้นไม้ตัวลูกสาวเนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าวันก่อนแม่เพิ่งถ่ายวิดีโอโพสต์ว่าต้นพวงครามออกดอกงามมีคนติดต่อขอซื้อไปปลูกวันนี้ตอนเช้าแม่ออกมาดูเห็นคราบน้ำมันเต็มต้นพวงครามไปหมดคาดว่าเพื่อนบ้านเอามาราดตอนกลางคืนแล้วตอนเช้ายังเอาน้ำมาฉีดทำลายหลักฐานเหตุเพราะความริษยา ลูกสาวบอกเหตุเพราะความริษยาแล้วก็ถามว่าใครแนะนำอะไรได้ไหมจะแจ้งความยังไงหรือวิธีฟื้นฟูต้นไม้เธอบอกด้วยว่าเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของแม่คือตัวลูกสาวเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วคุณแม่ก็อยู่บ้านนี้กับหลานๆกับเด็กๆพอเด็กไปโรงเรียนตอนกลางวันคุณแม่ก็อยู่คนเดียวเธอก็เลยบอกว่าเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของแม่แล้วก็ต้นพวงครามกว่าจะออกดอกมันใช้เวลาหลายปีทีมข่าวช่อง3ก็ไปพื้นที่เกิดเหตุนะคะไปเจอเจ้าของบ้านและเจ้าของต้นไม้ชื่อคุณธนฉัตรสอนบุญนิมิตไพศาลอายุ72ปีค่ะโอ้โหตอนให้สัมภาษณ์นะพี่ไก่คุณธนฉัตรสอนคือเสียงสั่นตลอดเลยอะค่ะเสียงสั่นคลอจะร้องไห้ต้นพวงครามที่ปลูกมาเธอบอกปลูกมา10ปีเธอชอบปลูกต้นไม้มากกว่าจะปลูกให้ออกดอกได้ขนาดนี้โอเคแหละมันไม่ยากแต่มันต้องใช้เวลาเพียรรดน้ำเพียรดูแลมันมา10ปีอยู่ดีๆเมื่อวานนี้ตอนสายๆเธอก็ความที่เป็นคนชอบต้นไม้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะนั่งชื่นชมต้นไม้ดอกไม้ของตัวเองนั่งชื่นชมอยู่นั่นนะคะเอ๊ะทำไมเพื่อนบ้านที่ไม่ถูกกัน มายืนรดน้ำต้นไม้ให้ที่หน้าบ้านเธอพอเดินออกไปดูเพื่อนบ้านเห็นอย่างนั้นปุ๊บ หันหลังกลับแล้วเดินไปเลยค่ะเธอรู้สึกว่ามีพิรุธก็เลยพยายามถามเพื่อนบ้านไม่ตอบเธอก็เลยเดินไปดูจุดที่เขามารดน้ำอ้าวคราบน้ำมันชัดๆกลิ่นเหม็นน้ำมันชัดๆต้นไม้แห้งตายเลย เธอบอกว่าสงสัยมันเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดตี 4 ตี 5ตอนเอาน้ำมันมารดและตอนสายก็เลยเอาน้ำมาฉีดทำลายหลักฐานแต่ว่ากล้องวงจรปิดที่บ้านนะคะมันมองไม่เห็นจุดนี้ คือก็รู้ว่าเขาทำแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนเธอบอกว่าสาเหตุเนี่ยคงเป็นเพราะว่ามันเคยมีเรื่องกันมาก่อน เคยมีเรื่องกันนานละ สมัยนั้นเคยมีเคสที่ว่าลูกสาวของ คุณธนฉัตรสอนเนี่ยถอยรถชนกระถางต้นไม้เขาเสียหายก็คงรู้แหละว่าคุณธนฉัตรสอนรักต้นไม้ก็เลยตั้งใจจะทำแบบนี้ให้เจ็บช้ำน้ำใจ
ก็ฝากเป็นข้อคิดว่า อย่ามาทำเลยแบบเนี้ย ต้นไม้ใครๆก็รัก แล้วมันจะทำให้สวยงามด้วย ใครไปใครมาก็โอ้ดอกไม้สวยที่คนชมมากเลยนะ แม่ลงเฟซมีแต่คนชมทั้งนั้นเลยก็เราก็ปลื้มใจอ่ะ พอลงได้ 2-3 วันโดน น้ำตาจะร่วง เสียใจค่ะ ก็อยากจะบอกว่าอย่าทำกันเลย เราอะ ไม่เคยคิดอะไรเรื่องนี้ไม่ต้องตอบหรอก
เนี่ยค่ะคือเธอยังบอกด้วยนะคะว่าเธอแจ้งตำรวจนะพี่ไก่คือปรึกษากับลูกสาวแล้วลูกสาวก็บอกว่าแจ้งตำรวจเธอ ด้วยห่วงความปลอดภัยด้วยนะคะตำรวจมาดูเธอบอกว่าตำรวจก็ยืนยันว่าเป็นคราบน้ำมันจริงๆแต่ความที่มันไม่มีหลักฐานเพราะวงจรปิดมันไม่เห็นตำรวจก็เลยแนะนำว่าติดกล้องเพิ่มก็แล้วกันเผื่อว่าจะมีเหตุอะไรแบบนี้อีก ก็คงจะจบตรงนั้น
อืม
ทีนี้ เพื่อนบ้านนะคะที่ถูกกล่าวหาทีมข่าวช่อง3ก็ไปคุยเหมือนกันบอกเฮ้ยไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำเลยแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือบ้านตัวเองก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ก่อนหน้านี้นะไม่ได้เกิดพร้อมกันคือเคยเกิดมาแล้วเคยโดนใครก็ไม่รู้เอาน้ำมันมาราดต้นไม้แบบนี้ต้นไม้ตายเหมือนกันแต่ตัวเองไม่ได้เอาเรื่องเพราะมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่ สองสามีภรรยาบ้านนี้ที่ถูกกล่าวหาบอก แต่บ้านนั้นน่ะลองไปเช็คดูสิเขามีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่าเขาไม่ถูกอะไรกับใครไหมเพราะว่าบ้านนั้นน่ะเขาไม่ถูกกับคนทั้งซอยเลย จะเว้นแค่บางบ้านแต่นอกนั้นนะเขาไม่ถูกกันหมดเลยเพราะบ้านนั้นเขาเห็นแก่ตัว
ของบ้านเราเคยโดนไหมครับ
ก็เคยมีฮะเคยโดน
นานยังฮะ
นานแล้ว
เคยไปแจ้งความหรือว่าอะไรไว้ไหมฮะ
ไม่เคย
ผมไม่เคยไม่เคยเลยไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยเป็น
แล้วเรารู้ไหมครับว่าใครเป็นคนทำ
ไม่
ไม่รู้ครับ
อืม
ใครก็จะมาทำหรอก
ผมไม่เคยแจ้ง
แล้วแถวนี้มีคนโดนอย่างนี้เยอะไหมฮะ
อยู่แล้วลูก ไม่มีลูกไม่มีไม่มีเลยไม่มีทั้งซอยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ อืม บ้านเนี้ยจะมีปัญหามาก
ทั้งซอย
อ๋อ
ฮะทั้งซอยเนี่ยไม่ถูกกับเขาเลยถูกไม่กี่หลังเห็นแก่ตัวมั่งอะไรไม่รู้เขาละอืม
ไม่ถูกใครทั้งหมด ยายน่ะฝาดใบไม้เนี่ยดอกไม้เนี่ยมันร่วงแล้วยายก็ทิ้งไปรั้วเนี่ย
ครับ
แล้วน่ะเขาถมกันนั่นน่ะเขาเอาใบไม้นะมาถมแล้วมันก็กลายเป็นดินเขาก็มาด่า
อืม
กลายเป็นแบบนี้ไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายใครทำมันก็ไม่ได้มีหลักฐานจับได้ชัดเจนแต่ล่าสุดเนี่ยลูกสาวของเจ้าของต้นไม้เจ้าของต้นพวงครามเนี่ยค่ะบอกว่าก็ไม่ได้อยากจะให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรหรอกก็แค่เป็นห่วงความปลอดภัยนะคะ
อืม อืม
โอ้
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเรื่องนี้เพื่อนบ้านกันนะ
ค่ะ